สืบนครบาล จับชายเร่ร่อนตัวอันตราย ตระเวนก่อคดีทั้งข่มขืน ลักทรัพย์ หลอกลวงผู้สูงอายุ ตำรวจสืบนครบาล รวบตัวในเออายุ 39 ปี ในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ หรือโดยทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่น สืบเนื่องจากผู้ต้องหาหลอกลวงผู้เสียหาย โดยใช้ Facebook อ้างว่าเป็นตำรวจ สามารถช่วยให้คำปรึกษาเรื่องคดีความได้ เมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อ จึงได้นัดผู้เสียหายไปพบที่ห้องพักแห่งหนึ่งย่านตลิ่งชัน และทำการข่มขืน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบ จนทราบว่าผู้ที่ลงมือก่อเหตุนั้น คือในเอผู้ต้องหา แต่ผู้ต้องหาหลบหนีการจับกุมมาโดยตลอด และจากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหายังก่อคดีอื่นอีกจำนวนมาก
ของไอ้นี่ครับของ กับไม่รู้จักกันหรอกครับก็คือนั่งกินเบียร์ด้วยกันเหรอครับ
ที่ไหน
นั่งกินเบียร์ที่ hotel ครับ
กินเบียร์ด้วยกันที่ hotel
ใช่ครับ
hotel อะไรจำได้ไหม
จำไม่ได้แล้วครับ
แถวไหน
แถว แถวข้าวสารนี่แหละครับผม
แล้วยังไงอีก
ก็คือเขาเมาแล้วเราก็เลยหยิบมาครับ
หยิบอะไรมา
น่าจะเป็นพวก เงินนะครับผม เงินพวกเงิน
เงินเครื่องเงิน
เงิน
เงิน
เงินครับเงินครับ
เขาคือใคร
เขาเป็นต่างชาติครับ
ชาวต่างชาติ
ใช่ครับใช่ครับ
พอเขาเมา
ครับ เพราะเราอยากได้ตังค์ด้วยครับตรงๆครับ
ลักทรัพย์และเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์
ไป โอนเงินครับ
โอนเงินใคร
โอนเงินของที่ตลิ่งชันใช่ไหมครับ
ของบางยี่ขัน
ครับ
แถวนั้นแหละ
เงินของป้าครับ
เงินของป้า
ใช่ครับ
ป้านี่เป็นป้าใคร
ป้าไม่ใช่ป้าผมครับเป็นป้ารู้จักกันในห้องเช่าครับ
ยังไงอีก
ก็โอนมาใช้จ่ายเรื่อยๆครับพี่ ก็คือเหมือนว่าเอาใช้ มันเป็นแอปธนาคารนะครับพี่มันไม่ใช่แอปธนาคาร
เขายอมให้เราเข้าอ่ะ
ไม่ใช่ครับเขาให้โทรศัพท์ผมมาใช้แล้วผมก็เลยเห็นเป็นในนั่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หรือไปหลอกเขาโทรศัพท์เข้ามา
ไม่คือเป็นไอ้นี่ครับเป็นแอปธนาคารเอ้ยไม่ใช่แอปธนาคารเป็นแอปของอะไรอ่ะที่มันเกี่ยวกับพวกสินเชื่อครับ แล้วมันสามารถเอาวงเงินเนี่ยสามารถสแกนได้ ก็เลยนี่ครับก็เลยใช้สแกนซื้อของ ซื้อกระเป๋าซื้อหมวกซื้ออะไรพวกนี้ครับ
ทำไมเขาบอกว่าเรา ไปหลอกเอาโทรศัพท์เข้ามา
ไม่เขาให้เป็นคนให้โทรศัพท์ผมเองครับยืมโทรศัพท์
ยืมมาโทรแล้วกดโอนไหมโอนเงินได้ไหม
กดโอนไหมก็ตอนนั้นเอาโทรศัพท์ไปใช้ก่อน แล้วก็ถึงเห็นมันมีแอปตัวนี้ก็เลยลองใช้ดูมันใช้ได้ก็เลยใช้ครับ
หลอกเลยเอามาสแกนซื้อของ
ใช่ใช่ครับ
แล้ว2-3 วันนี้ไปหลอกใครไว้ไหม
สองสามวันนี้สองสามวันนี้ไม่มีครับ
เฟซบุ๊กตัวเองยังเข้าได้อยู่ไหม
Facebook ไม่ได้เล่นนานแล้วครับแต่ว่ามันก็มีหน้า Facebook อยู่ครับ
รู้ไหมว่ามีคนด่าเราเยอะ
ครับ
ในอาทิตย์นี้เนี่ยไปทำหลอกใครไว้มั่งอ่ะ
ก็มีแต่ไปนอนที่โรงแรมแล้วก็ ไม่ได้จ่ายเงินเขา
โรงแรมอะไร
จำชื่อไม่ได้พี่ <laughs> ไม่รู้จักชื่อโรงแรมครับ บอกว่าเดี๋ยวเอาเงินมาให้ครับ